ครับผมสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคำถามที่ จากมือใหม่ที่ถามเข้ามา บ่อยมากนะครับผมว่า แบตเตอรี่เนี่ยเวลาเราใช้ไปแล้ว พอน้ำมันลดลงมาแล้วเนี่ย ถึงระดับ low level แล้วเนี่ย เราควรเติมน้ำกรดหรือน้ำกลั่นดีนะครับผม คราวนี้ ผมจะขอเทียบเคียงนิดนึงให้เข้าใจกันง่ายๆนะฮะ อย่าง ไม่รู้ว่าเราเคยรู้วิธีที่เขาทำเกลือไหม นะฮะ การที่เขาจะทำเกลือที่เราเอามาทานเนี่ย ก็คือเขาจะเอาน้ำเค็มมา แล้วมาต้ม หรือว่าตากแดดนะฮะเพื่อให้ น้ำนี่มันระเหยออกไป ให้มันเหลือเฉพาะผลึกกรดผลึก เกลือนะฮะให้เราเอามาทานกัน นะครับ ตัวน้ำกรดเองก็เหมือนกันครับผม จากแบตเตอรี่นะฮะ ที่เราเติมน้ำกรดเข้าไปในครั้งแรกเลยอ่ะ ค่าความถ่วงมัน 1,250 นะฮะโดยประมาณที่ 1,250 เนี่ยเติมเข้าไปครั้งแรกแล้วเนี่ย พอแบตเตอรี่นะครับผมถูกใช้งานไป นะครับ ถูกใช้งานไปน้ำ มันจะแยกออกจาก กรด นะฮะผลึกกรด เพื่อที่จะระเหยออกไป นะครับผมเพราะฉะนั้นส่วนที่ระเหยออกไป ที่ทำให้น้ำมันลดลงมาเนี่ย ก็คือ ตัวน้ำเปล่า นะครับผม ตัวน้ำ นะฮะที่มันระเหยออกไป ส่วนตัวกรดนะครับผม ตัวกรดที่ 1,250 เนี่ย ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ยังอยู่ในช่องนี้เหมือนเดิมผลึกกรดยังอยู่เหมือนเดิม นะฮะ เพราะถ้าเราสังเกตนิดนึงเนี่ย เวลาแบตเตอรี่บางลูกนะฮะที่มัน ที่น้ำมันแห้งน้ำมันลดลงว่างั้นเถอะน้ำมันลดลงแล้วเนี่ย เวลาเรามาดูที่ตาแมวนะครับ ตาแมวจะยังเขียว ยังฟ้าอยู่เหมือนเดิมเลย นะครับผมเพราะว่าความเข้มมันถึง แต่ระดับน้ำมันไม่ได้นะครับพอเราเติมน้ำเปล่าเข้าไปปุ๊บนะฮะ ตาแมวจะเป็นสี ขาว ก็คือเหมือนกับว่าน้ำมันจาง นะครับผมเหมือนกับน้ำมันจางก็คือมันยังไม่ผสมกันนั่นแหละ แต่พอเราเอามาชาร์จให้มันมีปฏิกิริยาหรือมันผสมกันเข้าที่แล้วนะครับผม ตาแมวก็จะกลับมาเข้มเหมือนเดิม นะครับก็คือ มันก็จะกลับมาอยู่ที่ 1,250 เหมือนเดิม นะครับ หรือถ้าตอนที่จังหวะที่มันลดลงมาเยอะๆอย่างเงี้ยลดลงมาเยอะๆนะครับน้ำมันแยกตัวออกไปแล้วเนี่ย ถ้าเราเอา เทอร์โม ไม่ใช่ ไอตัววัดความถอผอมาวัดดูเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันเข้มกว่าปกตินิดนึง นะครับ จากน้ำกรดเติมตอนแรก 1,250 เนี่ย พอเรามาวัดช่วงจังหวะที่ น้ำมันเหลือน้อยเนี่ย มันอาจจะได้ที่ 1,280 นะครับผมมันจะอยู่ประมาณ 1,280 1,290 ได้ แล้วแต่ความเข้มของมัน นะครับผมเพราะว่าน้ำมันแยกตัวออกไป นะครับผมหลักการก็จะเหมือนกันครับผม กับการต้มน้ำเค็มเอาเกลือนี่แหละครับผมเหมือนกันเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น หน้าที่ของเราก็คือ ส่วนไหนที่มันลดลงเราก็เติมกลับเข้ามา ก็คือถ้าน้ำ ใช้งานไปแล้วน้ำมันระเหยออกไปเราก็ควรที่จะเติมน้ำกลับเข้ามานะครับผมเติมน้ำกลับเข้ามาแทน เพื่อที่พอมันผสมกันแล้ว นะครับพอเราเอาไปชาร์จแล้วก็ใช้หรือว่าใช้งานเนี่ยมันผสมกันแล้วเนี่ยความเข้มมันจะได้กลับมาที่ 1,250 เหมือนเดิม นะครับผม สมมุติถ้าเผื่อเราไปเติมเป็นน้ำกรดนะฮะน้ำกรดเข้าไป เราเติมน้ำกรดที่ 1,250 กลับเข้าไปเนี่ย แล้วมันไปผสมกับกรดเดิม นะครับผมมันก็จะทำให้น้ำนี่เข้มเกินค่ามาตรฐานของมัน อาจจะพันที่ 1,300 อัพขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย มันจะทำให้ CCA ของแบตเตอรี่ ลดลง นะครับผมหรือบางที CCA มันจะหยุดเลย นะครับผมไม่ขยับ ตั้งแต่เริ่มชาร์จเลยนะฮะมันจะไม่ขยับเลย เห็นไหมฮะ แสดงว่าหลักการมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือส่วนไหนที่หายไปเราก็เติมส่วนนั้นให้กลับเข้ามาแค่นั้นเอง นะครับผม หวังว่านะครับผมหวังว่าพื้นฐานเล็กๆน้อยๆนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มที่จะเข้ามาดูแบต นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าการที่เราเติมกรดเข้าไปเพื่อที่จะให้น้ำมันเข้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยผลกระทบผลข้างเคียงเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้านะครับผมอันนี้จะเป็นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆก่อน โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ